สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกๆท่าน พบกับบังหลอพารวย วิเคราะห์บอลวันนี้อีกเช่นเคย วันนี้บังหยิบยกมาด้วยกัน 2 คู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลย ในลีกเซเรียอาอิตาลี ระหว่างเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลาน ทีเด็ดบังหลอวันนี้ วิเคราะห์บอลเซเรียอาอิตาลี ระหว่างเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลาน เป็นศึกมิลานบาร์ดี้ โดยฝั่งเอซีมิลานพวกเขาได้เป็นเจ้าบ้าน ซึ่งกำลังอยู่ในสถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากเพิ่งตกรอบยูโรปาลีกมาหมาดๆ และโดนแฟนบอลแฉงทุกคนทำให้สถานการณ์ตึงเครียดพอสมควร ขณะที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานยังคงแข็งแกร่งมากๆ ชนะนอกบ้านมาแล้ว 6 นัดติดต่อกัน และหากเกมนี้พวกเขาคว้า 3 แต้มต่อหน้าอริร่วมเมืองได้ ก็การันตีคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปทันทีครับ ซึ่งมิลานไม่มีทางยอมอยู่แล้ว เรทราคาเปิดมาให้อินเตอร์เป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูก แนะนำว่าให้อยู่ฝั่งรองดีกว่าครับ เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมบาร์ดี้แมตช์ศึกแห่งศักดิ์ศรีมิลานต้องทำทุกวิถีทางครับ มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยครับ ในลีกลาลิก้าสเปน เซบีย่าเจอกับมายอร์กา เซบีย่าเก็บชัยมาต่อเนื่อง 2 เกมติดต่อก่อนกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง มองความพร้อมก่อนเกมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งมองไปที่แรงจูงใจต้องยอมรับมาทางมายอร์กาครับ มีเยอะกว่าไม่ต้องสงสัย เพราะต้องการทำแต้มหนีจากโซนอันตรายให้มากที่สุด ผิดกับทางเซบีย่าที่จัดว่าลอยตัวและไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว มองราคาแม้เจ้าบ้านจะต่อครึ่งลูก แต่ด้วยเกมนี้เชื่อว่ามายอร์กาพอมีของที่จะแชร์แต้มกลับไปได้เช่นกันครับ สถานะที่บังเลือกมาให้แฟนบอลวันนี้ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนกันได้ครับ ใครกำลังมองหาเว็บดีๆ มีครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยสล็อต ส่วนเรื่องราคาบอลราคาน้ำดีกว่าที่อื่นแน่นอน สนใจสมัครแอดไลน์มาได้ไลน์แอดข้างล่างได้เลยครับ และมาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้ฝากลาไปก่อน สวัสดีครับ